โชว์ของสิ
ผมพยายามลงไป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 
ขึ้นก่อนนะ
เอาออกยังไงอะพี่โก้
นี่
นี่
ผลงานที่เราไปเก็บขึ้นมานะคะ
แป๊บเดียวเองครับ
แป๊บมาก ว่ายตามไม่ทัน
ปั๊บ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 
ว้าว
ว้าว นี่ก็แกะเร็วมากจนตามไม่ทัน
อ๋อแค่นี้
ครับ
อ๋อเรากินแค่เอ็นตรงนี้เหลืองๆเราไม่กิน
แต่ไฟชอบกินตรงนี้เหมือนกัน
ไม่เนื้อก็กินได้
มันก็แดกทั้งพวงเลยก็ได้ปะ เอาซีฟู้ดอยู่นะ
น้ำจิ้มหน่อยค่ะ
น้ำจิ้มพลอย homemade นะครับพวกเราผีเป็ดมาแดกข้าวกัน
ตอนนี้อาจจะรสชาติเปลี่ยนไปแล้วนะคะอยู่กลางแดดมาทั้งวัน มะนาวอาจจะเน่า โอ้ นี่
ดูเอ็นนี่
เอ็นขาว
เอา อย่ารออย่ารอโอ้ยแต่มันอร่อยอ่ะมันมากเลยอ่ะ
ๆใช่มันดี ฝากพี่ภูมิเทมาหน่อยค่ะ
มันดีขนาดนี้
อ๋อค่ะ
เอามันไปด้วย
เดี๋ยวดิมันโดนแกะแยกกันแล้วเอานี่ก่อน
โอ้ยเออเออเออเอ
โอ
อ้ มันด้วยมันด้วยมันด้วย นี่ออก
แกะได้ไหมแกะได้ไหม
อร่อยมากโอ้ยนี่มันอย่างเงี้ย
เราต้องแกะกับเปลือกก่อนข้างเดียว พี่บัว
แกะยังไงพี่
นี่ค่ะ
โก้
ที่ลงไปดำเก็บมา
เอาไป อร่อยจัด อร่อยหรือหิว
อร่อย
มันมาก
นี่เราเด็ดข้างล่างอ่ะเราเด็ดแล้วก็นิ้วปาด ข้างล่างก็กินเอ็นอย่างเดียวอ่ะถ้าเราจะกินเอ็นอย่างเดียว
เวลี่กูดค่ะ
มันด้วยอ่ะขี้อ่ะ
อันนี้น้ำเปล่าครับ ล้างน้ำไปเก็บของอ่ะ
ให้ไม่งั้นก็เค็ม
ก็ไม่ล้างน้ำเลยอ่ะ ล้างน้ำก่อน
ไม่ลงไม่ล้างอะไรมาแล้ว
เอา เปรี้ยวอย่างเดียวเลย ลูกเคี้ยวอะไรเข้าไปอ่ะ มีมุกหรือเปล่าพี่ภูมิ ลูกเคี้ยวมุกไปหรือเปล่า มุกเมโล
ขึ้นฝั่งไปท้องเสียกันสองคน
โอ้โห
อุ้ย หวาน
นี่รู้สึกว่าจะเอาแรงน้องเกินไปละ ลงไปเดียว เฮ้ย
หวานเจี๊ยบเลย
อร่อยมากงัดไม่ขึ้นนี่ หลังจากแกะมาแล้วนะคะ ขาวสวยหวานกรอบเดี๋ยวชิมให้ดู
เข้ากันมากเพราะดิบๆเขานี่คือหวานทางธรรมชาติอยู่แล้ว
หวาน
ตัดกับแบบโชยุญี่ปุ่นนิดนึงเนี่ยน่าจะแบบกำลังดีกลมกล่อมขออนุญาตนะครับพี่พลอย
ได้เลยค่ะ ขออนุญาต อันนี้ลงไปดำมาเองนะ แต่ว่า
เนอะ
ขิงตามกันไปครับ
กินไม่ไหวนิ้วแหกหมดเลยค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดขึ้นญี่ปุ่นเนี่ย ชิ้นหนึ่งมันจะมี80นะ 4-5 ชิ้นน่าจะละประมาณ 4-5 ชิ้นสัก400 300
ก็บอกก็ขาย3 ตัว
ตัวละ 20ครับตัวละ 20
200 ตัวละอ๋อนึกว่า 3 ตัว200
โอ้ย
ขายตัว20พอแล้วครับตอนนี้
ตัวละ20 บาททุกคน
แต่เวลาเขาเอาไปขายในร้านเขาขายเท่าไหร่
สุดยอด
ขายสามร้านอยู่ประมาณ2ตัว100 กว่าบาท
2 ตัว100ใช่ไหม
โอ้นี่แหละ